สิปงก็ได้บาดนี่สิปงกะสุดท้ายเลยพี่น้องนี่นี่ดอกบักอีหุ่มบังหันเนาะจ้ะแล้วก็ผักอีตูนี่ พอเฮาสิปงหม้อเลยเฮาก็เอาใส่เลยจ้ะใส่เลย อ่อมบักหอยมื้อนี้แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่เมียนทออ่อมบักหอย นะจ้ะ แล้วก็คนแล้วเราได้พี่น้องนี่อ่อมบักหอยแม่น้องหอมจ้า สวัสดีจ้าแม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel จ้ะ มื้อนี้แม่น้องหอมสิพามาอ้อมบักหอยเด้อจ้าพี่น้องดังไฟเฮาแต่แล้วดังไฟแล้วก็สิไปต่อยก้นบักหอยบาดนี้พี่น้อง ไปต่อยก้นบักหอยออมเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งพี่น้องมาต่อยก้นบักหอยไปจังไหน
สวัสดีจ้า
โอ้ย ต่อยก้นบักหอยพี่น้อง
หอยจูบเนาะหอยขมบ้านเรา
เออ แม่นต่อยต่อยก้นต่อยดากมันออกยามเฮาอั่นสิกินมันจังสำบายมันจังง่ายยามสิกินเนาะ ต่อยดากมันออกนี่ล่ะพี่น้อง กะยามสิกินเฮาจูบจูบจูบมันก็สำบายค่ะนี่ บ่ได้เอาไม้อั่นเฮ็ดบ่ได้เอาไม้แกะออก โอ้ยมีดก็สิ ถือมือย่านแน่อยู่เด้พี่น้อง
บักหอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆพีๆเนาะแม่น้องข้าวหอม
จ้า หากินหาอยู่แบบบ้านเฮาพี่น้องแบบนี้ล่ะ
หน่วยใหญ่ขนาด
โอ้ย ตึงตึง
เนาะ
มีดบ่เข้าหรือจั่งใดเนาะ
หน่วยมันพีขนาด
อืม
ครัวก็ครัวบ้านๆเราอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง อยู่แบบธรรมชาติก็จั่งซี้แหละเนาะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา แม่น้องข้าวหอม
ลางหม้องเขาเจ้าสิบ่ต่อยก้นเด้พี่น้อง มันสิบ่ต่อยก้นมันเพิ่นแกงโลดแต่ว่ายามกินน่ะเพิ่นสิเอาไม้จิ้ม ไม้จิ้มเอาแต่ว่าอั่นมันเป็นลางหม้องเนาะลางหม้องก็ต่อยแล้วแต่สะดวกไผสะดวกมันน่ะว่า บักหอยก็ต่อยแล้วล่ะพี่น้องต่อยแล้วก็สิแช่น้ำไว้คราวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะแช่น้ำไว้คราวหนึ่งให้อั่น ขี้มันออกให้อั่นขี้ดินขี้หยังออกแช่ไว้คราวหนึ่งแล้วก็ดังไฟแล้วแล้วเฮาสิไปเก็บผักได้บาดนี้ ผักอีตูผักบัวอยู่โคกหนองนาเฮาเบิดเลยพี่น้องบ่ได้ซื้อจ้ะไปไปเก็บผักกันพี่น้องไป ก็มีผักอีตูพี่น้องผักอีตูอยู่นี่เด้นี่ผักอีตูเก็บผักอีตูไปใส่อ่อมบักหอยเฮาเนาะ เก็บผักอีตูแล้วก็สิเก็บอัน ใบผักบัวได้บาดนี่เอาอยู่นี่เบิดจ้ะเนี่ยผักอีตูปลูกไว้พี่น้องบ่ได้ซื้อจ้ะ เอาแต่ยอดมันนี่เห็นบ่นี่เฮาก็เก็บเอายอดมันนี่ เอาไปใส่เอาหมกหอยพี่น้อง ใบผักบัวเด้บาดนี้ผักบัวนี่เฮาก็สิเอาแต่ตามันบ้านทั้งบ้านทั้งอีสานเฮาก็เอิ้นขี้ขี้ตาเนาะจ้ะเนาะนี่ลอกออกมาจังซี่ลอกออกใบใบมันจังซี่เอาไปใส่ เอาบ่หลายเอาแต่อันเพิ่นเป็นพิธี ที่จริงอันเอามีดตัดก็ได้เด้เพราะว่าอันบ่ได้เอามีดลงมานำเฮาเอามีดตัดแล้วมันก็สิโป่งขึ้นมาอีกคือเก่าใบมันน่ะ อันนี้ก็เป็นหัวชิงไคร้เด้อพี่น้องมึงเนี่ย เอาบ่เอาบ่อยู่ไกลเอาบ่คู่อัน ผักมีเฮาเอาอยู่ หน้าเฮานี่แหละจ้ะมีมาทุกอย่างจ้ะ หัวชิงไคร้ก็ปลูกไว้หัวชิงไคร้นี่หลายหลายได้อพี่น้องย้วน ไอ้นั่นแม่น้องเอาหอม โคกน้องหน้าแบบหลายหัวชิงไคร้เอาไปสามหัวก็พอพี่น้องปะ จ้ะพี่น้องขาดบ่ได้กับพระอีเลิศเกิดอยู่ไปซ่านพี่น้อง <laughs> พระอีเลิศเกิดอยู่ไปซ่านมีพระครูอันจ้ะพระอีเลิศเช่น อันอ้อมหอยเฮา ใส่บ่หลายได้นี่เพราะว่าผักอันเฮามีมันหลายอย่างอยู่พี่น้องเอาแต่ใบอ่อนๆแม่น้องหอมเลือกใบอ่อนๆเนี่ยจ้ะ เอาใส่ให้มันหอม กินได้เบิดผักพืชสวนครัวเฮาอยู่นี่ นี่จ้ะพี่น้องใส่บ่หลายจ้ะ ไปไปแกงกันพี่น้องบัดนี้ปะ จ้ะพี่น้องไฟกะก้าแล้วกะ บักหอยขึ้นหม้อแล้วบัดนี้พี่น้อง อ้อมบักหอยเฮา ข้างไว้ เตรียมเครื่องแล้วบาดพี่น้องเด้อเตรียมเครื่องกัน ข้าวเบือพี่น้องข้าวเบือขาดบ่ได้ก็คือ ตำข้าวเบือใส่น้ำกันพี่น้อง ต่อไปกับบักพริกพี่น้องตำใส่น้ำกันเด้อจ้ะเด้อพริกนี่ก็ตำใส่น้ำกัน <laughs> ยามันกระเด็นใส่ตา ตำใส่น้ำกันจ้ะ แล้วก็ข้าวเบือเด้อพี่น้องอันนี้ข้าวเบือกับอัน กับบักพริกเขาตำใส่น้ำกันว่าหั่นเนาะจ้ะนี่เอาใส่ในหม้อจ้ะ อันนี้ก็สูตรไผสูตรมันอีกพี่น้องเอ้ยแล้วแต่สูตรจ้า ปลาแดกพี่น้องค่ะบ่ได้เอาใส่เป็นกระปุกจ้าอ่ะซ้ำนี่แหละเดี๋ยวมันสิเค็มเนาะจ้ะเนาะอ่ะซ้ำนี่แหละปลาแดก อูมามิพี่น้องขาดบ่ได้จ้ะใส่หลายแซ่บแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยอูมามิ จ้ะผักต่างๆพี่น้องที่เราเตรียมไว้มีผักอีเลิศเนาะจ้ะเนาะผักอีเลิศแล้วก็ผักอีตูแล้วก็ดอกมะอีหุ่มแล้วก็หน่วยบางอันหน่วยอ่อนๆมันจ้ะแล้วก็ใบผักบัวแล้วก็ ดอกแคจ้ะ อันเอาใส่เนาะ อ่าเริ่มมาใส่น้ำกันได้เลยจ้ะพี่น้องผักซุ่มนี่ ใส่น้ำกันได้เลย แต่ว่าแม่น้องหอมมันสิเอาอัน ผักอีตูนี่ใส่ที่หลังเนาะจ้ะตอนเฮาปรุง ปรุงหม้อเนาะจังเอาผักอีตูใส่ จ้ะ อ่อมหอย สูตรสูตรไผสูตรมันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ขาดบ่ได้ก็สิเป็นผักอีเลิศเนาะ
พระอีเลิศจ้า
แล้วก็ข้าวเบื่อเนาะ
เบื่อพระอีเลิศเกิดอยู่ไปซ่านตัวเขาเจ้าว่า ว่าเป็นตาแซ่บอยู่เด้อั่นตากล้องมึงแน่
อืม เป็นตาแซ่บ
เนี่ยเป็นตาแซ่บบ่
หอมขนาด
หอมบ่พี่เนาะหอมหอมเนาะ อันนี้กระดอกอัน ดอกไอ้ มะอีหุ่มกับพี่น้องดอกมะอีหุ่มกับพระอีตูนี่สิใส่ตอนปรุง พอดอกมันเพิ่นเพิ่นเปื่อยไว้ สิปรุงก็ได้บาดนี่สิปรุงกะสุดท้ายเลยพี่น้องนี่นี่ ดอกบักอีหุ่มบ่หันเนาะจ้ะแล้วก็ผักอีตูนี่ พอเฮาสิปรุงหม้อแล้วเฮาก็เอาใส่เลยจ้ะใส่เลย อ่อมบักหอยมื้อนี้แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่เมียนทออ่อมบักหอย นะจ้ะ แล้วก็คนแล้วเราได้พี่น้องนี่อ่อมบักหอยอั่นแม่น้องหอมจ้า จ้าพี่น้องอ่อมบักหอยมื้อนี้ก็แล้วแล้วเนาะจ้าเนาะ แล้วพอดี กะเที่ยงพอดีก็สิกินข้าวเที่ยงก็สิลาพี่น้องไปหม่องนี้เลยเด้อจ้าสิลาไปหม่องนี้เลยกะ คลิปสำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้คือเก่านี่เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel นี่เด้อจ้าเพราะว่าเป็นช่องน้องใหม่เนาะจ้าเนาะแม่น้องข้าวหอมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีก ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุคนคือเก่าเด้อจ้าเด้อฝากแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า